ผมกับเพื่อนร่วมทีมขอโทษที่ไม่สามารถผ่านเข้าไปรอบต่อไปได้ครับ ก็ หลาย ๆ คนอาจจะอยู่ในในการคัดบอลโลกครั้งต่อไป แล้วก็หลาย ๆ คนอาจจะไม่อยู่ที่นี่ แล้วก็อยากให้ทุกคนช่วย support ทีมต่อไปครับ ก็ไม่รู้จะพูดอะไร ผมไม่อยากจะแสดงความอ่อนแอให้ทุกคนได้เห็นแต่ว่า วันนี้มัน มันก็สุดที่สุดแล้วขอบคุณ เสียงเชียร์จากทุกคน ผมไม่รู้จะขอบคุณยังไงดีก็มันเป็นเสียงที่ยิ่งใหญ่แล้วก็พวกเราก็ทำให้พวกคุณผิดหวังก็ต้องขอโทษด้วยครับ
ไปไม่ถึงฝันฟุตบอลทีมชาติไทยเอาชนะสิงคโปร์ไป สามต่อหนึ่ง แต่ว่ายังไม่ดีพอที่จะได้ผ่านเข้ารอบ สุดท้ายปล่อยเกาหลีและจีนเข้ารอบต่อไป คราวหน้าค่อยว่ากันใหม่ ในขณะที่สิงคโปร์บอกหวังว่าอีกซานที่ทำประตูได้จะไม่โดนไล่ออกจากไทยลีก ในขณะที่เวียดนามบ่นเสียดายไทยใช้โอกาสเปลือง ถ้าหากคมกว่านี้ต้องเป็นไทยไม่ใช่จีนที่เข้ารอบ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน Touch ASEAN ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับผลการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเกมสุดท้าย ระหว่างไทยนะครับที่เปิดบ้านพบกับสิงคโปร์ซึ่งก็ต้องบอกว่าเกมนี้นะครับก่อนแข่งเนี่ยเราก็มีความหวังอย่างมาก เพราะว่าอะไรๆนะครับดูเหมือนว่าจะเป็นใจให้เราไปหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแข่งหลังคู่ของเกาหลีและจีน ซึ่งเกาหลีนะครับก็เอาชนะจีนไป หนึ่งศูนย์ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าขอเพียงแค่ไทยชนะสิงคโปร์ สามศูนย์ เราก็จะผ่านเข้ารอบแล้ว ไหนจะผู้ฝึกสอนของสิงคโปร์ที่ป่วยเป็นโควิด คุมทีมข้างสนามไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก่อนแข่งเนี่ยหลายๆคนก็ค่อนข้างมั่นใจว่าไทยมีโอกาสเข้ารอบสูงมาก แต่ว่าน่าเสียดายนะครับที่เรายิงนำไปก่อนก็จริงจากศุภณัฐแต่ก็ถูกสิงคโปร์ตามตีเสมอเป็น หนึ่งหนึ่ง จากการทำประตูของอิกซันฟันดี้ที่เล่นในไทยลีกก่อนที่ท้ายเกมนะครับไทยจะเร่งเครื่องยิงสองประตูรวดจากปรเมศและเจริญศักดิ์จบเกมไทยชนะสิงคโปร์ สามหนึ่ง แต่ก็ต้องมีอันตกรอบนะครับเพราะว่าเทียบ head to head แล้วก็กลายเป็นจีนนะครับที่ดีกว่าก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่จุกเลยนะครับแล้วก็น่าเสียดายมากเพราะว่าครั้งนี้นะครับเป็นอะไรที่อีกนิดเดียวจริงๆอีกนิดเดียวเลยเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นใจให้แล้วก็เหลือเพียงแค่เรานะครับพึ่งตัวเองทำให้ได้ตามเป้าแต่เราก็ยังไม่ดีพอนะครับตรงนี้ก็ต้องยอมรับแล้วก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายด้วยเพราะว่าผู้เล่นบางคนนะครับอาจจะเป็นการเล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกครั้งสุดท้ายของเขาแล้วไม่ว่าจะเป็นมุ้ยอุ้มเจตังเอาล่ะว่าแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของชาวสิงคโปร์รวมถึงชาวอาเซียนกันดีกว่านะครับว่าจะมีความคิดเห็นอย่างไรต่อเกมนี้บ้าง เริ่มที่เม้นของชาวสิงคโปร์ก่อนนะครับ คนแรกก็กล่าวว่าฉันเชียร์สิงคโปร์ แต่ว่าครั้งนี้อยากให้ไทยได้ประตูที่สี่ ฉันไม่อยากให้จีนผ่านเข้ารอบเลย จีนผ่านเข้ารอบด้วยกฎ head to head ทั้งทั้งที่ไทยเป็นทีมที่ดีกว่า ต่อมาครับ คนนี้กล่าวถึงอิกซานที่ทำประตูได้ว่า ยินดีด้วยที่อิกซานทำประตูได้ แต่หวังว่าเขาจะได้เล่นในไทยลีกต่อไป แต่ว่าชาวสิงคโปร์คนต่อมานะครับ คนนี้ก็กล่าวแบบที่เล่นทีจริงว่า ฉันสงสัยว่าอิกซานจะถูกไล่ออกจากสโมสรไทย และได้รับข้อเสนอจากสโมสรในลีกจีนหรือไม่ ต่อมาก็กล่าวชื่นชมผู้รักษาประตูของสิงคโปร์ว่า คืนนี้ผู้รักษาประตูของเราทำหน้าที่ได้ดีมาก ไทยดีกว่าอย่างเห็นได้ชัด แต่ว่าผู้เล่นของเราต่อสู้อย่างหนักและไล่บอลทุกลูก มาที่มุมมองต่อมาครับกล่าวว่าไทยน่าจะผ่านเข้ารอบต่อไป ส่วนจีนควรตกรอบ แม้ว่าเราจะเล่นฟุตบอลได้อย่างน่าหงุดหงิด แต่ว่าต้องขอบคุณอิกซาน เราได้ทำสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว นั่นก็คือเรายุติความฝันของคนไทยที่จะเข้ารอบต่อไป ต่อมาก็พูดถึงรูปเกมว่าสิงคโปร์เล่นได้ดีกว่าในเกมกับเกาหลีแต่ว่าแมตช์นี้ไทยน่าจะยิงประตูได้ ห้า หรือ หก ประตู แต่ว่ายิงไม่คมเอง ส่วนสิงคโปร์เล่นดีในครึ่งหลัง อย่างน้อยก็ยิงได้ทำให้ไทยตกใจ เอาละครับ เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูความคิดเห็นของชาวอาเซียนกันบ้าง สำหรับคนแรกนะครับ คนนี้เป็นชาวอินโดนะครับ กล่าวว่าถ้าสิงคโปร์แพ้เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่อับอายของสิงคโปร์ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว สิงคโปร์จึงดึงไทยตกรอบไปด้วย ต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับก็กล่าวว่าน่าเสียดายทั้งๆที่เหลืออีกเพียงหนึ่งประตูเท่านั้น ไม่มีอะไรที่ต้องอับอาย ไทยและเวียดนามก็เคยผ่านเข้ารอบสามในปี สองพันสิบแปด และ สองพันยี่สิบสอง มาแล้ว และจากเมนนี้ก็มีชาวอินโดนะครับตอบว่าพวกคุณเนี่ยชอบพูดแต่เรื่องประวัติศาสตร์ทุกทีเลยนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยอินโดนีเซียยังมีโอกาสไปเล่นฟุตบอลโลก อย่างไรก็ตามขอให้ทุกคนโชคดีใน เอ เอฟ เอฟ ต่อมาเป็นชาวอินโดนะครับ กล่าวถึงสิงคโปร์ว่าสิงคโปร์เนี่ยไม่ยอมปล่อยให้ไทยเลยนะ ฉันนึกว่าสิงคโปร์กับไทยเนี่ยจะเป็นพี่น้องกันซะอีก มาที่มุมมองของชาวเวียดนามคนต่อมาครับ เสียใจด้วยนะเพื่อนชาวไทย เวียดนามกับไทยเรามาด้วยกันก็ไปด้วยกัน ไทยและเวียดนามเป็นพี่น้องกัน ต่อมาเป็นชาวเวียดนามนะครับ กล่าวว่าไทยเล่นดี แต่ว่าน่าเสียดายที่ยังไม่คมพอที่จะเปลี่ยนโอกาสเป็นประตูได้ ขอให้ไทยประสบความสำเร็จในการแข่งขันครั้งต่อไป ฉันขอส่งกำลังใจจากเวียดนาม ชาวเวียดนามคนต่อมาครับคนนี้กล่าวถึงการยิงประตูของเจริญศักดิ์ว่าลูกยิงของหมายเลขสิบสามในนาทีที่หกของช่วงทดเจ็บมันทำให้แม้แต่ชาวเวียดนามอย่างฉันก็เสียใจน่าสงสารเพื่อนชาวไทยจริงๆแล้วฉันอยากเห็นไทยเข้ารอบคัดเลือกรอบสามมากกว่าไม่เป็นไรเรามาเริ่มกันอีกครั้งในสี่ปีข้างหน้า ความคิดเห็นต่อมาครับชาวเวียดนามคนนี้ก็ให้กำลังใจไทยนะครับแล้วก็มีแอบแซะทางอินโดว่าเยี่ยมมากเพื่อนชาวไทยไทยแลนด์พวกคุณต่อสู้ด้วยความสามารถของตนเองไม่ใช่เพิ่งแต่ลูกเสี้ยวเหมือนกับพวกอินโดนีเซีย ต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียนะครับก็เข้ามาเย้ยว่าโชคดีเวียดนามไทยมาเลเซียและสิงคโปร์มีอีกทัวร์นาเมนต์ที่ทุกคนสามารถเข้าร่วมได้ เอ เอฟ เอฟ ครับกำลังรอคุณอยู่ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับชาวอินโดนีเซียที่มีทัศนคติดีๆก็ยังคงมีอยู่อย่างเช่นคนนี้นะครับกล่าวว่าฉันคิดว่าไทยจะผ่านเข้ารอบแล้วเชียวแต่ปรากฏว่าประตูได้เสียต่างกันเพียงหนึ่งลูกเท่านั้นแม้ฉันจะหวังว่าอินโดนีเซียและไทยจะเข้ารอบด้วยกันก็ตามรักษาจิตวิญญาณของไทยเอาไว้นี่คือคำทักทายจากอินโดนีเซีย มาที่มุมมองของชาวเวียดนามคนต่อมาครับกล่าวว่าทำได้ดีมากประเทศไทยคุณพยายามอย่างเต็มที่แล้วด้วยความแข็งแกร่งที่แท้จริงไม่ใช่การดึงผู้เล่นดาร์ตมาเล่นเหมือนอย่างบางทีม มาที่มุมมองของชาวเวียดนามคนสุดท้ายครับไทยมีแมตช์ที่ยอดเยี่ยมโชคไม่ดีที่พวกเขาพลาดโอกาสดีๆมากมายไม่เช่นนั้นทีมที่เข้ารอบต่อไปจะเป็นพวกเขาไม่ใช่จีน เอาละครับและทั้งหมดนี้ก็คือความคิดเห็นของชาวอาเซียนนะครับทั้งสิงคโปร์เวียดนามรวมถึงอินโดนีเซียที่พูดถึงผลการแข่งขันที่ไทยนะครับชนะทางสิงคโปร์ไป สามหนึ่ง แต่ก็ต้องตกรอบนะครับเพราะว่าเทียบ head to head แล้วสู้จีนไม่ได้ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ